พ่อประธานรักสุดใจ บทที่ ยี่สิบหก หนีความจริงไม่พ้น เธอควรจะรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นคนอุ้มท้องลูกของเขา เขาไม่เข้าใจผู้หญิงคนนี้จริงๆว่าทำไมถึงได้ทำท่าทางหมดอาลัยตายอยากแบบนี้ คุณไม่ต้องอวดดีมาเสนออะไรให้ฉันทั้งนั้น เพราะฉันไม่อยากได้ สิ่งเดียวที่ฉันต้องการก็คือลูกๆพวกเขาเปรียบเสมือนดวงใจของฉัน พวกเขาคือความภูมิใจของฉัน เพราะฉันเลี้ยงพวกเขาให้เติบโตขึ้นมา คุณไม่มีทางแย่งพวกเขาไปจากฉันได้ไอ้หัวขโมย จิตใจของถังโยโย่ร้อนรุ่มดั่งไฟสุม เธอยืนชี้หน้าเขาพร้อมกับพูดขู่ ชาตินี้คุณไม่มีวันแย่งลูกไปจากฉันได้ ถังโยโย่ ยอมรับความจริงได้แล้ว เรื่องอนาคตของพวกเด็กๆคุณไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อไป เพราะผมจะให้การศึกษาที่ดีกับเขา ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สิ่งที่ผมให้พวกเขาได้ คุณไม่มีทางให้ได้หรอก จี้เซียวฮานยังคงตื่นเต้นดีใจ ดังนั้นเขาจึงพยายามพูดกับถังโยโย่ด้วยความอ่อนโยน แต่คำพูดของเขากลับเป็นเหมือนกำปั้นที่ลอยมาชกหน้าเธอ เธอกำมือแน่น ถ้าคุณเป็นแม่ที่หวังดีกับเด็กๆแล้วแล้วก็คุณควรจะทำเพื่ออนาคตที่ดีของพวกเขาไม่ใช่หรือ ถังโยโย่โกรธแค้นจนตาแดงก่ำ เธอถลึงตาใส่เขาพร้อมกับพูดว่า ฉันเชื่อว่าเด็กๆเลือกเส้นทางชีวิตของพวกเขาเองได้ ตอนนี้ผมกำลังจะไปหาพวกเขาที่โรงเรียน คุณจะไปด้วยกันไหม จี้เซียวฮานอดทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ในตอนนี้เขาอยากกอดเด็กน่ารักน่าชังคู่นั้นใจแทบขาด ห้ามไปเด็ดขาด คุณไม่มีสิทธิ์ ถังโยโย่รวบรวมความกล้า พร้อมกับวิ่งไปยืนกางแขนขวางทางเขาไว้ จี้เซียวฮานไม่เข้าใจผู้หญิงตัวเล็กๆ บอบบางคนนี้จริงๆว่าทำไมเธอถึงกล้าทำแบบนี้ เธอกล้ามากที่มายืนขวางทางเขาไว้ ช่างเง่าบ้าบอทำอะไรไม่คิดเสียจริง ถ้าเธอไม่ใช่คนที่ให้กำเนิดลูกๆของเขา เขาคงอุ้มเธอออกไปโยนข้างนอกตั้งนานแล้ว แต่ในตอนนี้ จี้เซียวฮานยังคิดไม่ออกว่าควรจัดการกับผู้หญิงคนนี้อย่างไรดี ในตอนนี้ ผู้หญิงคนนี้ได้เข้ามาพัวพันในชีวิตของเขาอย่างเต็มตัวแล้ว เมื่อถังโยโย่เห็นว่าชายหนุ่มจ้องเธอตาไม่กระพริบ เธอจึงหยุดทุกสิ่งที่ทำ แขนที่กางออกทั้งสองข้างนั้น จู่ๆก็อ่อนแรงและหุบลง ในใจพลันคิดหาว่ายังมีหนทางใดอีกบ้าง ที่จะสามารถหยุดคนเลวนี้ไม่ให้ไปยุ่งวุ่นวายกับลูกของเธอได้ ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็ก้มตัวขยับเข้ามาใกล้พร้อมกับหอมแก้มเธอไปหนึ่งที แบบนี้ พอใจหรือยัง เขาแสดงท่าทางไร้กาจแกมเจ้าเล่ห์ ตอนแรกถังโยโย่คิดว่าเขาจะผลักหรือไม่ก็ถีบเธอออกไปข้างนอก คิดไม่ถึงว่าชายหนุ่มผู้นี้จะกล้า จูบแก้มเธอ บ้าที่สุด เขาไม่ให้เกียรติเธอเลย พียะ ถังโยโย่ตบหน้าเขาหนึ่งฉาดพร้อมกับด่าด้วยความโกรธว่า คนโรคจิต น่ารังเกียจที่สุด จี้เซียวฮานไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องจูบเธอ แถมยังได้ผลตอบแทนมาเป็นฝ่ามือของเธออีก ทำให้เขาเริ่มรู้สึกโมโหขึ้นมา ถอยไป เขาทนไม่ไหวแล้ว ไม่ถอย ถังโยโย่กำลังโมโหเดือดดาล จี้เซียวฮานยิ้มแสยะพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า หรือว่าเมื่อครู่ผมจูบผิดที่ละ ถังโยโย่รู้สึกชาไปทั้งตัว คำพูดของเขาทำให้เธอหน้าแดงก่ำ คนเลวคนนี้คงเป็นคนสติไม่สมประกอบสินะ ถังโยโย่ไม่เปิดโอกาสให้เขาล่วงเกินเธออีกเป็นครั้งที่สอง เธอตัดสินใจหลีกทางให้กับเขาพร้อมพูดขึ้นว่า ให้ตายฉันก็ไม่มีวันยกลูกให้คุณ จี้เซียวฮานขมวดคิ้ว เขาไม่คิดเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะเป็นคนเจ้าอารมณ์แบบนี้ เขาก็เดินออกไปทันที ถังโยโย่ยังคงหน้าแดง และยังรู้สึกตกใจอยู่เล็กน้อย แต่เธอก็ตัดสินใจเดินตามเขาออกไป บทที่ ยี่สิบเจ็ด เขารับเด็กๆไปแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะไปหาเด็กๆ ทำให้ถังโยโย่รู้สึกกระสับกระส่ายอย่างบอกไม่ถูก พลันคิดในใจขึ้นว่ายอมไม่ได้ ตนต้องรีบไปดูสถานการณ์ที่โรงเรียน ที่จริง เธอมั่นใจว่าเด็กทั้งสองคนนั้นรู้ว่าอะไรเป็นอะไร พวกเขาคงไม่ทำให้เธอผิดหวังหรอก ถ้าเธอเกลียดคนเลวคนนั้น พวกลูกๆก็จะเกลียดเขาเช่นกัน คือนายคนนั้นชักจะมั่นใจมากเกินไปแล้วที่กล้าไปหาเด็กๆแบบนั้น พวกเด็กๆไม่มีทางให้ความร่วมมือกับเขาแน่ๆ จี้เซียวฮานเดินเข้าไปในลิฟต์ ขณะที่ประตูลิฟต์กำลังปิดลง ก็เห็นผู้หญิงงี่เง่าคนนั้นกำลังวิ่งตามมา หัวใจของเธอเริ่มเต้นไม่เป็นสาเพราะประตูลิฟต์กำลังปิดลง เธอจึงตัดสินใจยื่นมือเข้าไปขวางที่กลางประตู ทันใดนั้นประตูลิฟต์ก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง ถังโยโย่จึงรีบพุ่งตัวเข้าไปด้านใน บรรยากาศภายในลิฟต์เต็มไปด้วยความอึมครึม เพราะทั้งสองต่างไม่ปริปากคุยกัน ภาพที่ถังโยโย่เดินตามจี้เซียวฮานผ่านด้านหน้าบริเวณประชาสัมพันธ์ ทำให้หญิงสาวพนักงานคนอื่นรู้สึกอิจฉาอยู่ไม่น้อย ด้วยความโมโหที่คุกรุ่นอยู่ในอก ถังโยโย่จึงเร่งฝีเท้าเดินไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจุดหมายปลายทางของพวกเขาจะเป็นโรงเรียนอนุบาลเหมือนกัน แต่เธอก็เลือกที่จะโบกรถไปที่นั่นเอง ขณะที่เธอวิ่งไปที่ถนนพร้อมกับยื่นมือไปโบกรถแท็กซี่ รถหรูสีดำทั้งหกคันก็เคลื่อนออกจากบริษัท และแล่นผ่านหน้าเธอไป ในไม่ช้ารถเหล่านั้นก็ลับสายตา คนเลว อย่างแกมันสมควรตาย ถังโยโย่โมโหถึงขีดสุด เธอไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่หน้าด้านหน้าทนแบบนี้มาก่อน เมื่อถึงโรงเรียน เธอจึงรีบลงจากรถและวิ่งไปที่สนามของโรงเรียน แต่ก็พบว่าเด็กๆไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว พวกเขาหายไปไหนกันนะ คุณครูคะ เสี่ยวรุ่ยและเสี่ยวไหนหายไปไหนคะ ถังโยโย่ถามเสียงสั่นด้วยใบหน้าตื่นตกใจ คุณครูยังเคลิบเคลิ้มจากการเจอคุณพ่อหนุ่มหล่อคนเมื่อครู่ไม่หาย พ่อของเขามารับกลับไปแล้วค่ะ พ่อของเด็กงั้นหรือคะ เขาไม่ใช่ค่ะ แล้วพวกคุณอนุญาตให้เขาพาเด็กไปได้อย่างไรกัน ทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือคะ ถังโยโย่เริ่มตกใจกลัว เธอจึงระเบิดอารมณ์ใส่พวกคุณครู แต่พวกเด็กๆบอกว่าผู้ชายคนนั้นคือพ่อของพวกเขานะคะ คุณครูอธิบาย อะไรนะคะ ถังโยโย่ตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน จนแขนขาอ่อนแรง เธอคิดมาตลอดว่าพวกเด็กๆนั้น ไอ คิว ดีมาก แต่ทว่าในตอนนี้ เธอชักไม่แน่ใจเสียแล้ว พวกเขายอมไปกับชายแปลกหน้า ไม่ใช่สิ ไปกับผู้ชายที่เจอกันครั้งแรกเมื่อช่วงเช้า พวกเขาทึกทักว่าคนเลวนั่นคือพ่อได้อย่างไรกัน ลูกๆทั้งสองช่างไม่รู้จักคิด กล้าทำกับเธอแบบนี้ได้อย่างไรกัน ถ้าเจอเด็กๆอีกครั้งเธอจะตีให้ก้นลายเลยคอยดู ขณะที่ถังโยโย่กำลังเดินออกจากโรงเรียน ก็เจอกับชายชุดดำสองคนยืนโค้งคำนับเธออยู่ ถังโยโย่จำทั้งสองคนได้ เพราะพวกเขาคือบอดี้การ์ดของคนเลวนั่น คุณถังครับ คุณชายของพวกเราเชิญคุณไปที่บ้านเพื่อตกลงเรื่องเด็กๆครับ หนึ่งในชายชุดดำพูดอย่างสุภาพ มีหรือที่ถังโยโย่จะตอบปฏิเสธ เธอรีบผลุนพลันตามพวกเขาไปทันที เธอแอบหวังลึกๆในใจว่าเด็กสองคนนั้นคงไม่ถูกเขาล้างสมองเสียก่อน รถขบวนที่เธอนั่งขับเข้าไปยังคฤหาสน์บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความครึกครื้น สิ่งเหล่านี้แสดงถึงความมีอำนาจของเขา คฤหาสน์แห่งนี้แวดล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์ของภูเขา ทั้งยังอยู่ตามแนวชายหาดของทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล สวนหย่อมของที่นี่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามลัดเลาะตามแนวของชายหาด ที่ดินผืนนี้ประกอบไปด้วยคฤหาสน์สไตล์ยุโรปหลายหลัง ช่างดูหรูหราและยิ่งใหญ่ จนทำให้ผู้คนที่พบเห็นพากันตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุด คฤหาสน์แห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงสิบนาทีเท่านั้น ซึ่งถือเป็นระยะทางไม่ไกล ชายหนุ่มผู้นี้ช่างร่ำรวยมหาศาลดั่งราชาผู้ครอบครองอาณาจักรแห่งนี้